หนูดูบัวน่ะสวยไหม
วัวเลย
นั่นน่ะดอกบัวน่ะสวยปะ
แบบว่า
นั่นน่ะในสระนั่นน่ะสวยเปล่า
ใช่สวย
หนูลงไปเอาให้ป้าหน่อยสิ
หืม
ไม่อะ
คือ
กลัวอะไร
น้ำแห้งอ่ะ
ฮะ
จนที่เจ็บมือ
ทำไมต้องให้น้ำแห้งก่อนไปเอาตอนนี้ไม่ได้เลย
หืม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจมน้ำ
อืมไม่จมมัก
เอาจับอะไรไว้อะ
ฮะ
จับอะไรไว้
หนูก็ว่ายน้ำไปดิไปเก็บให้ป้าหน่อยนะป้าอยากได้
ว่ายไม่เป็นอะ
ว่ายไม่เป็น เอ้าหนูก็นั่งพับเพียบแล้วยกมือกราบเลยสิลูก โอเคไหม ตายแล้วแล้วถ้าถ้าถ้าป้าอยากได้ปลาทำไง ไม่เอาไม่เล่นถ้าป้าอยากได้ปลาทำไงบอกป้าก่อน
ให้น้ำแห้งอ่ะดิ
ฮะ
ให้น้ำแห้งลง
ให้น้ำแห้งก่อน แล้วป้าจะได้กินไหมเนาะชาติเนี้ย
ไม่ต้องอ่ะ
นั่นน่ะตัวเบ้อเร่อเลยนั่นน่ะ
จานปลาฮุบ จานปลาฮุบ
เออเสียงปลาฮุบนะเห็นไหม ทำไงป้า
ปลาต้น
แล้วทำทำยังไงป้าถึงจะได้กินปลาช่อน
เดี๋ยวช่วยอินจะไปจุ่มจับ
จะทำจะทำยังไงบอกป้าก่อนจะทำยังไงถึงจะได้กินปลาช่อน
ดิ เอาไม่รู้จิ
อ้าว รู้หน่อยดิบอกป้าหน่อยดิต้องทำทำยังไงถึงจะได้กินปลาช่อน หืม
อิน อินไม้ไหมล่ะ
ไม้จะกินได้ได้ยังไงละไม้อะ
ไม้ไง
ไม้จะกินได้ยังไงเรา
ไม้น้ำมันอินไหมล่ะ
จะให้ป้ากินต้นมะม่วงเนี่ยนะ ใช่เรื่องไหมล่ะ
ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่
ป้าอยากกินดอกบัวนะไปเอาให้ป้าหน่อย
เอาปลาเอาเปล่า
เอาที่หนูหนูจะทำยังไงเอาให้ป้าได้
หนูจะว่ายน้ำ
อ่ะเมื่อกี้บอกว่าไม่ได้ มั่วแหละมั่วแหละมั่วแหละ ตกลงได้ไหมเนี่ยป้าจะได้กินไหมสายบัว
น้ำ เอาปลาเอาต้นอันไหมล่ะ
ฮะ
เอาปลาต้นอันเลยไหมล่ะ
เออเอาปลาด้วยอ่ะปลาไปทำยังไงจะเอาให้ป้าได้น้ำ
นอน
น้ำเนี่ยหนูลงได้ไหม
นอนได้แล้วโดดไป
โดดยังไงอะลูก
โดด
อ้าวก็ไหนว่าว่ายน้ำไม่เป็น
อ่าเอาไปโดดพุ่ง
ว่ายยังไงว่ายยังไงทำทำทำท่าว่ายให้ป้าดูดิ
ไปแบบนี้
ยังไง โอ้ยังไงเขาเรียกว่าอะไร ว่ายน้ำ อืมเก่งที่สุด
ป้าว่ายเป็นไหมล่ะ